ขี้ข้านแห้งเนาะมึงลังเคยเห็นเหรอคนเฮาพี่น้องเอ้ยลูกเคยเจ้าเป็นคือข่อยบ่โอ้ยสวมตำรวจตะล่าเนี่ยอยากยังก็บ่อยากไปตักซอยเนาะเว้ยถึงมามักลูกสาวกูเฮ็ดหยังวะ
โอ้ย แต่กี้คือบ่รู้จักจ่มจั่งซี้วะ
มาที่แรกคือบ่เป็นจังซี่วะ
พ่อมีบักอุ้มโบนบ่มัก จ่มดีอยู่นี่ที่แรกคือญ้องดีอยู่
โอ้พ่อก็ไปตัดหญ้าน้ำมันก็หมดเขาก็หิวพ่อเขาโอ้ยตายละโอ้ยมันนั่งฝนเอ้ย
หยัง
เฮ็ดอีหยังเนี่ยน่ะ
กินข้าว
โอ้ยเฮ็ดเฮ็ดหยังกิน
เจ้าแล้วไว้ให้ยังกินหรอก
นั่น มันบ่ยอม
ไปไกลเหรอวะ
ไปตันตัดหญ้าตัดหยังซอยพอเลยมันเกี่ยวมันไปอยู่ใส่ละเดี๋ยวนี้มันอยู่ใส่โอ้ยไปบอกมันเอาเขาไม่พอกินเลยหิวเขาว
นี่นี่เขา
หูอยู่กับเขาวแม่กับเขาวแม่มีน้ำมันก็หมดเด้อแล้วกินเขาวกันอีหลายกินเขาวอิ่มเราอีหลายไปซื้อน้ำมันให้พอได้เด้อพอกับ
น้ำมันไงนี่
น้ำมันตัดหญ้านี่ละน้ำมัน ไอ้รถนี่ละเอามาเติม เครื่องตัดหญ้าโอ้ยเดี๋ยวไปเอากับแม่
ให้กูถึงได้เอออืม
เฮ้ยบักจืดอยู่ใส่เอิ้นมันมาไหม
อืมให้เราดูก่อน
ใส่
โอ้ยแบบ
โอ้ยบอก
อืมที่บอกเป็นตัวถังนะ
มันมาขี่ขานแห้งมึงลังเคยเห็นเหรอคนเฮาพี่น้องเอ้ยลูกเคยเจ้าเป็นคือข่อยบ่อันนั้นเพิ่นว่าขยันเพิ่นมันโอ้ยบักอื้อเจิดมึงเฮ็ดหยังกับเขาเดี๋ยวนี้
อิหยังก็ก็ลอกไก่
ตักไปกูกินมึงนะ โอ้ยสวมตำรวจตะล่าเนี่ยอยากยังก็บ่อยากไปตักซอยนะเว้ย
คนหักหล่นเนาะ
โอ้ย ไปตักกับเขาวให้กูกินเนี่ยเจิด
ครับ
โอ้ย เสียตำรวจตะล่าเลยกูหิวเขาวเลยแม่
ครับครับเบลด้วยนี่แหละครับ
ตักกับเขาวมาแล้ว
ครับครับ
โอ้ยหมักรถหมักลาถึงมามักลูกสาวกูเฮ็ดหยังวะ
โอ้ย แต่กี้คือบ่รู้จักจ่มจั่งซี้วะ
มาที่แรกคือบ่เป็นจังซี่วะ
พ่อมีบักอุ้มโบนบ่มักจ่มดีอยู่นี่ที่แรกคือญ้องดีอยู่ เอาไปเอามาคือออกลายเนาะบาดนี้ไปตักข้าวก่อนใส่แนวกินใส่แนวกิน โอ้นี่บ่โอ้นี่ดิเอ้ามันคือเหลือน้อยแท้วะกูว่ากูเฮ็ดไว้หลายอยู่ เอ้าแต่เอาตอนใหญ่ๆเอาไว้ให้เลาเอาเลยเอาตอนไว้ให้เด็กน้อยกิน เดี๋ยวเขาว่าบ่รู้จักความอีก เอ้าป๊าดตอนใหญ่สามตอนเลยตัวนี้นี่สิเอาน้ำนำเอาน้ำนำหน่อยหนึ่งซด
โอ้ยเร็วๆเราสวยกูหิวเขาว
มาแล้วมาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้ว
แม่นหยังเอ้ยเสือซาเด้อเด้อดาดากูยอมเลยว่ะมาลูกมา
นี่ อ่า ตอนใหญ่ๆเลยสามตอน
จับออกมา จับออกมา
เน้นๆเลย เน้นๆสามตอนเต็มถ้วยอันเนี้ย
เรียบก็บ่ทัน
เล็บ
พูดกินแบบกินข้าวเปล่า
ฮะ
เลย
มึงเก่งกูจำยังไงวะ
นี่ดีหน้าแม่
เล็บอืมเห็นเล็บมันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกู
ตีนก็เอาไว้
โอ้ย
ตีนมันเอาไว้แล้วนั่นหัน
ผู้ได้ขาไก่
ฮะ
ผู้ได้ขาไก่
ผมนี่แหละ
โอ้ยมึงคือ
หั่นหั่นพร้อม
หั่นพร้อม
แม่นสับเรียบร้อย
แล้วมึงให้กูกินยังไงนี่
กะกัดสิ
ฮะ จะกัดแม่ดูดหัวแม่นี่แม่ดูดก้อนนี่ ดูดมองนี่
เดี๋ยวกูกินเองดอก
ดูด โอเคเอากินดิล่ะ เอาเร็วๆมันจะเย็นก่อนมันจะเย็นก่อนนี่แม่
โอ้ย ตอนหน่อยๆมึงมึงคือบ่เห็นมึงบ่เห็นอย่างตอนใหญ่ยังสิโอ้ยมึงบ่เป็นอีหยังเลยเนาะงานการหยังมึงบ่เป็นเลยทีเดียวนี่
ตอนน้อยเขาเอาไว้ให้เด็กน้อยกิน นี่ตอนนี้ใหญ่เขาไว้ให้ผู้ใหญ่กิน นี่
โอ้ย
เอา
โอ้ยบักจืดบักภาคมึงเอ้ยมึงสิแตกไอ้กูวะ
เอาก็ไว้ให้เจ้านี่แหม่ตอนนี้ใหญ่นี่แหม่นี่แหม่
เออกูกูหูอยู่ว่าตอนไงอ่ะ
เออก็กินว่ะ
เดี๋ยวกูสิแตกเองดอก
กินให้มึงก่อน
มึงก็หนีทางไหนมึงก็หนีแล้วถือกูค้ำเขาฟาดคุ้มตาเอาดิ
โอเค นี่กันนี้
เอ้ยกูน้ำมันนายนั่น
กินเขาตาตั้งให้ห่วย
เอากินหวานไก่ก็บ่ได้กัดเล็บ หัวไก่มันนี่เอากัดนั่นน่ะกัดโอ้ยมันให้กูกินยังไงวะ
เดี๋ยวไปเอาอะไรมาหายใจนอกจากเจ็บคนนอกจาก
โอ้ยบักจืดเอ้ยบักภาคมึงเอ้ยจืดก็จืดกักพอดโอ้ยมันมาเหลียใจเอ้ยพี่น้องรับชมอยู่จังหวัดใดอยู่อำเภอไหนคอมเมนต์มาบ้างนะลูกเคยไหมเจ้าเป็นแบบนี้บ่ไปก็มันเจอแล้วบันโอ้ยมันมาเหลียใจให้ยังไงวะเจืดก็จืดก็จืดเนี่ยพวดเว้ยจืดมันจืดมันแกล้งกูบ่นี่กูบ่ได้สิแตกดีๆนี่ว้ายบอกภาคมึงหนีทางไหนมึงก็หนีเด้อแล้วรถมึงคือมาคักแต่ว่าจี้เขากินกันไดวะเอ้ยภาคมึงเอ้ยไอ้ยะ.